สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนมในช่อง ซีแนมสองสี่ห้า อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขาจะเอายังไงกับคุณเนาะ ต่อไปกันนะ เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ หลังจากนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะ เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่นะ คนคนนี้ เขาจะเอายังไงกับคุณ นึกถึงหน้าเขานะคะ อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ ออกมาแล้ว อืม เอาเลยละกันเนาะ เรียงไปเลยนะ ใบแรก Six of Coins อุ๊ย อยากจะทำอะไรให้อะไรกับคุณนะเนี่ย ให้อะไรที่มันแฟร์ๆกับคุณเนาะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยให้เขามาเยอะ ทำดีเพื่อเขามาเยอะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเองเขาก็ต้องให้อะไรที่มันตอบแทนเนาะ อืม กับคุณบ้างเช่นกันนะ เนาะ คุณให้เขามาเขาก็อยากให้คุณกลับเช่นกันในตอนนี้นะคะ อืม ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะสงบจิตสงบใจมากๆเลยตอนเนี้ย พยายามเนาะ พยายามที่จะแบบเหมือนอาจจะมีการตื่นรู้เรื่องอะไรสักอย่างในเรื่องของคุณด้วยก็ได้นะในตอนนี้เนาะ เออ มีการตื่นรู้แล้วก็มีการพยายามทำจิตทำใจให้สงบนะ สงบนิ่ง อืม คือเหมือนไม่รู้นะว่ากำลังรู้สึกร้อนๆอยู่หรือเปล่า อะไรอยู่หรือเปล่าเนาะ แต่เหมือนพยายามทำใจให้สงบนิ่งอยู่ในตอนนี้ อะ เขาอยากให้เรื่องของเรามันกลับมาดีเหมือนเดิมอะ เออ เหมือนมันมี มันมีอะไรที่ขาดหายไปไหมคะ หรือว่าตอนเนี้ยมันอาจจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า ระหว่างคุณและเขาเนาะ เขาก็อยากจะให้มันมาเติมเต็มความรู้สึกกันเหมือนเดิมอะ อืม ทำยังไงก็ได้ให้มันกลับมาแบบรู้สึกดีกันเหมือนเดิมได้ไหม อะไรได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย อ๋อ แล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่า เนี่ย เขาอยากจะมามอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะ เขายังเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ รวมถึงเห็นคุณค่าในตัวของคุณด้วยนะคะ ดูสิ อยากจะมามอบ บางคนอาจจะแบบอยากจะซื้อของ อยากจะซื้ออะไรให้ด้วยนะ เนี่ย เหรียญอันใหญ่เชียว อยากจะมามอบ อยากจะมาให้คุณค่ากับคุณน่ะ อืม อืม Ten of Coins เขาอยากให้ความสัมพันธ์น่ะกลับมามั่นคง กลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะ กลับมาดีกันเหมือนเดิม แสดงว่าอาจจะต้องมีประเด็นกัน หรือมีปัญหาอะไรกันแน่ๆเลย คนเกาะ คนไม่ใช่คนกองนี้ คน random นี้เนาะ อืม เขาอยากที่จะกลับมารัก กลับมามีความสุข กลับมาอะ มั่นคง มั่น มั่งคั่งเหมือนเดิมได้ยังไหม อะไรได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย อยากให้รักเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ มั่นคงเหมือนเดิมได้หรือเปล่า โอ้ย Ten of Cups โอ้โห เนี่ยเขารัก รักคุณเหลือเกินนะในเวลาเนี้ย เออ อยากจะทั้งมั่น มั่น ให้มันมั่นคง แล้วก็ยังอยากที่จะทั้งให้มันแบบเป็น Ten of Cups อะ เป็น สิบ ถ้วยอะ เป็นความรักอะ เป็นคนรัก เป็นครอบครัวกันเนาะ อืม สุดยอดเลย อา แล้วยังไงอีก อืม เนี่ย เขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังได้ไปต่อนะ เขาอยากไปต่อกับคุณเนาะ คนคนเนี้ย เออ เขาไม่ได้อยากให้เรื่องราวของเรามันจบกันลงแค่นี้หรอกนะ เนี่ยเขายังเห็นปลายทางเนาะ เออ ที่แบบจะไปด้วยกันอะไรด้วยกัน แล้วก็ อะ ประสบความสำเร็จร่วมกันในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากไปต่อกับคุณน่ะ เนาะ อืม จะเอายังไงอีกอะ จะเอายังไงต่อ อื้อฮือ คือคนคนเนี้ย ถึงแม้จะพยายามแบบเหมือนหลบอยู่ในที่ตัวเอง หรือไม่ได้แสดงออกอะไรมาก แต่เขาก็จะทำให้คุณรู้ว่า เขามีความรักให้คุณอยู่ตรงนี้นะ รอคุณอยู่ตรงนี้นะ รอแค่ว่า อะ คุณจะเข้ามาเนาะ หาเขา หรือว่ารอแค่ที่คุณแบบจะมาหยิบยื่น หยิบถ้วยนี้ไป อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาน่ะมีความรักให้คุณอยู่นะ อะไรอยู่นะเนาะ อืม อะ แล้วยังไงอีก เขาจะเอายังไงกับคุณนะ อืม อื้อฮือ เนี่ยอยากมาเป็นรักครั้งใหม่ หรืออยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ แสดงว่าต้องมีประเด็นกันแน่ ๆ อยากเริ่มต้นใหม่ได้ไหม อะไรได้ไหม ยังไม่อยากที่จะให้เราอะจบกันแค่นี้นะ เออ เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ อะ แล้วยังไงอีก โอ้โฮ เนี่ยเขารู้นะว่าคุณกำลังจะหันหลังให้เขาเนี่ย คุณกำลัง Say goodbye เนาะ คุณกำลังบอกลาเขา ซึ่งเขารับไม่ได้ เขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่เนาะ เขาไม่ต้องการให้ ให้คุณทิ้งเขาไปอะ ได้โปรด ได้โปรดอย่าทิ้งเขาไปเนาะ เขาไม่ต้องการ อะ แล้วยังไง เนี่ยตอนเนี้ยหมกมุ่นในเรื่องของคุณมากมายเลยนะ คิดแต่เรื่องของคุณ มีแต่เรื่องของคุณในหัวเนาะ จะทำยังไงดี ทำยังไงเนี่ยให้เรากลับมาเหมือนเดิมกันดี คิดมาก คิดวุ่นวายเนาะ อืม อืม เนี่ยจริง ๆ แล้วตัวเขาเองอะ แอบ แอบมีความลับในใจเกี่ยวกับคุณนะ คือจริง ๆ แล้วเขาอะค่อนข้างที่จะกลัวแล้วก็เกรงใจคุณนะ รวมถึงคุณน่ะมีอิทธิพลต่อใจเขานะ แต่เหมือนเขาอาจจะไม่แสดงออก หรือไม่บอกให้คุณรู้เนาะว่า จริง ๆ แล้วเขาเกรงใจ แล้วเขาก็แอบกลัวคุณนะ เวลาคุณโกรธเนี่ย ดูสิ ดูหน้าคุณแล้ว ดู ดูเขา จริง ๆ แล้วเขาแอบกลัวนะ เวลาคุณโกรธน่ะ <chuckles> เนาะ <chuckles> อืม เนี่ย แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ ก็ยังไม่ต้อง ไม่ต้องมีสถานะกันก็ได้นะ ไปแบบชิล ๆ กันก่อนก็ได้ อะไรกันก่อนก็ได้ แบบ เออ เธอไม่ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เริ่มต้นกันใหม่ อะไรกันใหม่ โดยที่ อะ อาจจะยังไม่ต้องคบกันก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรประมาณนี้ นึกออกไหม เหมือนเขาอยากทำให้คุณสบายใจอะ เออ เนาะ เพื่อที่จะได้แบบ อะ กลับมาคุยกับเขา กลับมา กลับมาแบบอยู่กับเขาเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย เขากลัวคุณแบบจะหนีเขาไปนะเนี่ย คนคนเนี้ย อืม เนี่ย เขากลัวว่าเราจะต้องห่างกัน หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องหะ คุณอาจจะห่างกันด้วยหรือเปล่า เขาไม่อยากห่างจากคุณเลยอะ คนคนเนี้ย จริง ๆ เขาอยากอยู่ใกล้ ๆ คุณเนาะ อืม ไม่อยากห่างจากคุณเลย เออ อยากอยู่กับคุณเนาะ คนคนนี้อยากอยู่ อยากอยู่ใกล้คุณมาก ๆ แล้วยังไงอีก อ้าว Commitment เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาจริงจังนะ ถึงแม้ อะ เขาจะไม่ได้เร่งรีบเร่งรัดคุณ ให้จะต้องแบบ อะ มีสถานะหรือมีอะไรกัน แต่ว่าเขาก็จริงจังแหละ แล้วเขาก็หวังนะถึงขั้นแบบ เออ เขาก็หวังว่าอยากให้เราคบกัน มีสถานะชัดเจนเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเองก็ ก็จริงจังอะ เขาไม่ได้มาเล่น ๆ ที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ เขาไม่ได้คิดเล่น ๆ กับคุณนะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณมาก ๆ ในเวลาเนี้ยค่ะ คิดถึง คิดถึง คิดถึ๊งคิดถึง คิดถึงคุณมาก ๆ เลย เออ ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย เครียด เครียด คิดถึงคุณจนเครียดเลยนะคนคนเนี้ย คิดถึงมาก แสดงว่าคุณต้องห่างกันแน่ ๆ หรือเปล่าช่วงนี้เนาะ เขาก็เป็นอะไรที่เหมือน อา คิดถึงคุณน่ะ อืม คิดถึงมากด้วยนะ เออ แล้วยังไงต่อ อุ๊ย เนี่ยเขาอยากจะมาโชว์ให้คุณเห็นว่า เออ เขาน่ะมีศักยภาพนะที่จะเปลี่ยนแปลงหรือที่จะทำอะไรสักอย่าง ให้คุณเห็นว่าเขาเลือกคุณ เขาต้องการไปต่อกับคุณ หรือรักครั้งเนี้ยคุณสามารถเชื่อใจได้นะว่ามันเป็นรักที่ดีครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้ อืม เขาอยากให้คุณเชื่อใจ อา แล้วยังไง โอ๊ย เนี่ยตอนเนี้ยกำลังนั่งคิดทบทวนในเรื่องความรักของคุณและเขาอยู่เนาะ อย่างที่บอกเขากำลังหมกมุ่นเนี่ย หมกมุ่น คิดเรื่องคุณอยู่ จะเอายังไงดี จะทำยังไงดี จะให้ คืออยากหาทางออกอะ คิด คิด คิดหมกมุ่นเนาะ คิดหมกมุ่นในช่วงเวลาที่ห่างกันเนี่ย คิด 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 อืม เนี่ย แล้วก็แอบคิดถึงคุณด้วยนะ อาจจะมีการฝันถึงคุณอะไรถึงคุณว่า เฮ้ย เราได้กลับมาดีกัน เรากลับมารักกันแล้วนะ อะไรแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย มีการคิดถึง อืม แอบฝันกลางวัน แอบคิดถึงคุณ อืม แล้วยังไงอีก พุ่งทะยานเนี่ยจริง ๆ ก็อยาก อยากที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะ หรืออยากที่จะมาเจอคุณมาก ๆ เลย ตอนเนี้ย คิดถึงคุณมาก อะไรถึงคุณมาก อยากเจอคุณเหลือเกิน จริง ๆ แล้วแต่ทำเก๊กฟอร์มไปงั้นเองอะ เออ ทำเก๊กฟอร์ม จริงคือคิดถึงคุณมาก เนี่ยอาลัยอาวรณ์ด้วย คนคนนี้ยังไงก็ตัดคุณไม่ขาด หรือว่าไม่ยอมเสียคุณไปนะ เพราะว่ามีการคิดถึงอาลัยอาวรณ์ในตัวของคุณสูงมาก ไม่ต้องการที่จะเสียไปอะ อืม ทำใจไม่ได้คนคนเนี้ย เสียคุณไปแล้วทำใจไม่ได้ อาลัยอาวรณ์ คิดถึง เนี่ย เขาอยากให้เรามีความสุขกันเนาะในความสัมพันธ์นี้ คือเขาเองอะก็อยากมีความสุข รวมถึงก็อยากให้คุณรู้สึกมีความสุขด้วยที่ได้อยู่กับเขาเนาะ เป็นครอบครัวกัน เป็นอะไรกัน เห็นเปล่า จูงมือกัน รักกัน อะไรอย่างเงี้ย คล้าย ๆ เหมือน สิบ เหรียญ สิบ ถ้วยเนาะ ที่เปิดก่อนหน้านี้นะคะเนาะ เนี่ย ต้องการให้มีความสุขกันมาก ๆ อุ๊ย เนี่ยอยากย้อนไปวันวาน อยากกลับมาคืนดี นึกถึงช่วงเวลาที่ อา ได้รักกันแหละ ช่วงเวลาที่มัน มันมีกันและกันน่ะ ช่วงเวลาที่มันมีความสุขอะ แล้วเขาอยากให้วันวานเหล่านั้นน่ะ มันกลับมาเนาะ อืม มีการนึกถึงอะ นึกถึงอดีต อืม ว้าว เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเปย์คุณได้ก็จะเปย์แล้วนะ บางคนเนาะ อาจจะเปย์ อาจจะอยากซื้ออะไรให้เนี่ย อย่างที่บอกเนาะ หรือว่าถ้ามีอะไรที่สามารถแบบ อะ เอามาแลก หรือว่าเอามาทำให้คุณเนี่ยหันกลับไปแบบรักเขาได้ หรือหันกลับมาแบบ เฮ้ย ดีกันได้ หรือเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งอะ เขาจะทำเลยนะ หรือว่าจะเอามาแบบ เอามาเปย์ เอามาทำเพื่อคุณเลยอะ เออ คน ๆ เนี้ย เพราะว่า อะ อยากให้รักของเรา หรืออยากให้เรื่องของเรามันก็กลับมารักกันเหมือนเดิม อะไรกันเหมือนเดิมเนาะ อืม อย่างที่บอกคนคนเนี้ยหมกมุ่นคิดถึงเรื่องคุณมาก ๆ เลย อะไรมาก ๆ เลย อืม แล้วยังไงต่ออีก อืม อะ เดี๋ยวเราจะต้องคว่ำ คว่ำหน้าเนาะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นอะไร อะ อืม ใบแรกเนี่ยเขารู้สึกว่า <chuckles> คนคนเนี้ยเหมือนมีอารมณ์อ้อนวอนคุณน่ะ รู้สึกได้อะ เหมือนอ้อนวอน เหมือนพยายามแบบเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย มีการอ้อนวอนน่ะ เออ เนาะ สงสัยว่าคุณนี่จะต้องแบบตัดขาดเขา หรือว่าไอ้นี่เขาไปแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะมีอยากให้เพื่อนช่วยนะ เออ อยากให้เพื่อนช่วย หรือว่าอ้อนวอนน่ะ อ้อนวอนเนาะ มีการอ้อนวอนขอร้อง เนี่ย เขาอยากมาเคลียร์นะ อยากมาเคลียร์ใจกับคุณมาก ๆ เลยในตอนเนี้ย แสดงว่าคุณและเขาอาจจะมีปัญหาแบบอีรุงตุงนังไปหมด เขาก็อยากจะมาจัดการให้มันดีอะ อืม เนาะ อยากจะมาจัดการ อยากจะแบบมาเคลียร์ใจกับคุณอะไรกับคุณนั่นแหละ เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เขาอะโฟกัสอันดับหนึ่งเลยนะ เขาไม่ได้ไปโฟกัสใครหรือว่าไม่ได้ไปแบบสนใจใครนอกจากคุณเลยเนี่ยคนคนเนี้ยไพ่อะ แต่ละไพ่ที่ออกมารู้สึกได้เลยว่าแบบ เขาเหมือนหมดมุหมกมุ่นเรื่องของคุณน่ะคิดแต่เรื่องของคุณ หมกมุ่นเนาะมีแต่การหมกมุ่นและมีการแบบมีแต่คิดถึงคิดถึงคุณแบบโฟกัสคุณอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือน ออกแนวแบบหมกมุ่นนะเออ obsess ก็มาเนาะก่อนหน้านี้เนาะ obsession บอกแล้วเขาหมกมุ่นถึงคุณนะคนคนเนี้ย เนี่ยเขาอยากจะบอกว่าคุณคนเดียวนั่นแหละที่เป็นที่หนึ่ง เป็น king หรือเป็น queen ในใจเขาเนาะ เออเพราะฉะนั้นน่ะไม่ได้มีคนอื่นเลยนะที่จะมาแทนที่คุณหรือว่าจะมีคุณค่าเหนือกว่าคุณน่ะเขาอยากจะบอกกับคุณประมาณนั้น อืม เขาอยากให้คุณรู้นะ เนี่ยจริงๆเราก็อยากให้เราแบบรู้สึกชิลๆรู้สึกสบายๆต่อกันได้ไหม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เครียดเนาะระหว่างคุณและเขาอะเขาก็เป็นอารมณ์แบบเอออยากให้เราชิลๆอะรู้สึกชิลๆ ผ่อนคลายกันได้หรือเปล่าอะไรกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีอารมณ์ผ่อนคลาย อืมแล้วตัวเขาเองก็มองว่า เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสวยงามอยู่นะ มันยังมีทางออกหรือยังมีทางไปหรือว่าก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้หมดหวังหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจบลงแค่นี้นะเขารู้สึกมันได้ไปต่อ อืม อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำให้คุณมีความสุขหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนเนี้ยจากที่มันเศร้าให้มันมีความสุข ไม่อยากให้มันเศร้าอย่างงี้เนาะอยากให้อยู่โหมดเนี้ยโหมดยิ้มโหมดมีความสุขกันและกัน เออไม่เอาแล้วไม่ไม่อยากให้เป็นโหมดนี้แล้วอะอืม เนี่ย จริงๆแล้วเขาเองก็มีการเหมือนอยากจะบอกอยากจะพูดความในใจที่เขามีให้คุณรับรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง อืมเขาต้องการอะไรหรือว่าบางทีเขาก็อยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากรู้ความจริงอะคุณก็ลองดูเขาสินี่มันมีตาอยู่ตรงนี้เห็นเปล่าคุณก็ลองดูการกระทำของเขาลองดูสิ่งที่เขาทำเนาะเออหเขาอยากให้คุณน่ะ เปิดใจรับฟังเปิดใจมองเขาเหมือนตอนนี้คุณอาจจะ ปิดใจก็ได้นะปิดใจหรือไม่รับฟังที่เขาพูดเนาะเขาก็อยากให้คุณแบบ เปิดใจรับฟัง แล้วก็ดูในสิ่งที่เขา action กับคุณหรืออะไรประมาณเนี้ย อืมเนาะ อาแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้นะ เนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วอะเป็นอะไรที่เหมือนคุณสองคนน่ะอาจจะเป็นของกันและกันเนาะ This could be the one คุณสองคนเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันเนาะเออเป็นคนที่ใช่แหละเป็นคนที่ใช่ของกันและกันคนหนึ่งนะที่เข้ามาในชีวิตเนาะเนี่ยเขาบอกว่าแต่ว่ามันต้องมีการลงทุนลงแรงหรือต้องมีการอะแบบมันไม่ง่ายอะในความสัมพันธ์เนี้ยเออต้องมีการแบบลงทุนน่ะลงแรงลงใจต้องมีการเหนื่อยต้องมีการแบบ <sighs> อะไรประมาณเนี้ยอืมต้องมีแบบเฮ้ออะถอนหายใจอะไรประมาณเนี้ยต้องมีการเหนื่อยอะเออมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ใช่แต่มันไม่ง่ายแต่ว่าคุณสองคนน่ะมีเคมีเข้ากันมากนะดึงดูดกันสูงอะไรกันสูงอาจจะเป็นเพราะว่าอะก็ this could be the one ก็คือคนคนเนี้ยเป็นคู่ของคุณคนหนึ่งแหละอะไรคนหนึ่งแหละถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักแต่ก็มีแรงดึงดูดต่อกันและกันน่ะสูงมากทำให้อาจจะตัดกันไม่ขาดนะอุ๊ยเดี๋ยวก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะเนี่ย Retreat ได้กลับมาคืนดีกันดูสิได้กลับมาใช้เวลาด้วยกันสองคนคืนดีกันโอ้โฮสุดยอดเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะสำหรับหลายๆคนเนาะเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้กลับมาคืนดีได้กลับมาอยู่ด้วยกันมีช่วงเวลากุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกันแน่นอนเนาะอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ